เราจะให้ดูอะไรจ้ะ เราจะให้ดูฝูงนกตรงนู่นจ้ะ ดู ที่มองเห็นดำๆ ตรงนู่นน่ะ นกหมดเลยจ้ะนู่น ปกติเห็นฝูงนกน่ะ เยอะนะ แต่ว่าก็ไม่เคยเยอะขนาดนี้จ้ะ โอ้ย ดู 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 เราจะให้ดู ป๊าด ยังเยอะเลย สงสัยนกมาลงกับไอ้นี่ ชนะเดี๋ยวลูก
Oh, wow.
โอ้ ยังเยอะเลย เอา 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 จะบินมาชนในกระจกรถเหรอแม่เนาะ นู่นจ้ะ เราจะให้ดู มาลงกันในฟาร์ม เมื่อคืนนี่ฝนตกอย่างแรงจ้ะ นี่ ป๊าด ยังเยอะเลย ดู จะถ่ายทันไหมเนาะ แบตเตอรี่บอกก็จะหมดแล้วเด้นี่นะ โอ้ย เยอะมากๆ เลย ดูหนูบินมาตรงนู่นพร้อม นู่นนู่น ตรงนู่นจ้ะ นู่นนู่นนู่นน่ะ ตรงนู่นน่ะ เต็มเลย ดูเถอะ อุ้ย ได้เยอะจนน่ากลัวเลยเว้ย นู่นน่ะ ตรงนู่นด้วยนู่น นู่น โอ้ย ขนคิงลุกเลย เยอะเกิน เยอะขนาดยังวะ ป๊าด ดู อุ้ย เยอะค่ะ เยอะ เยอะ <laughs> เยอะคัก เยอะ เยอะแน่ เอา อย่ามาบินชนในกระจกรถเราเด้อ เราเลื่อนกระจกลงนี่จ้ะ นี่ นี่ จะได้ถ่ายเห็นชัดๆ เนาะ
Mom, we're gonna look at the
ดูเนาะ ตรงนู้นด้วย โอ้ย เราจะให้ดู นู่นนู่นนู่น มาฝั่งตรงนู้นด้วย นี่ ตรงหน้าบ้านเหรอ
Them.
นี่ โอ้ย ไม่กล้าลงจากรถดอกเด้อเนี่ย ไปตรงหน้าบ้านเดี๋ยวพร้อมดูน่ะ เต็มเลย โอ้ย คือเยอะคักเยอะแน่แท้ ดู อ๋อ โอ้ย โอ้ย เลื่อนกระจกก่อน เลื่อนกระจกก่อน ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะชน เข้ามาในรถ โอ้ย ยังเยอะเลยดู อุ้ย มาจากไหนแท้ โอ้ย บอก ไอ้นี่ก่อน ปิดกระจกรถก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว เยอะเกิน ป๊าด ว่าจะให้ดู ดูเถอะนู่นน่ะ เต็มไปหมดเลยจ้ะ ดู นู่นน่ะ ตรงหน้าบ้านแบบดู ไม่กล้าลงไป ไม่กล้าลงไป นู่นจ้ะ นู่น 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 เนาะ ฝูงนก อุ้ย เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย ดูเถอะ ไปแล้ว ตรงนั้นไปแล้ว เลื่อนกระจกก่อน รถขับผ่านไปตรงนู้น ดู นู่นจะไปลงใกล้ตรงฟาร์มตรงนู่นแล้วจ้ะ นู่นตรงนู่น ดูมองเห็นไหมนู่น บินขึ้นน่ะ ตรงนู่น ไปแล้วนู่น ไปตรงนู่นแล้ว ฟาร์มตรงนู่นแล้ว ดำคึบเลย โอ้ย อย่างเยอะ